ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกติออกผล สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ฮานอยปกติประจำวันที่ เก้า ครับ เดือน สี่ ปี หกสี่ นะครับ วันฮานอยปกติศูนย์เด้งบนล่างนะครับ เก้า หลักร้อยเป๊ะนะครับ ถ้าใครล่า เก้าสิบ ก็แตกนะครับ เพราะเมื่อวานวาง เก้าสิบ นะครับ วาง เก้าสิบ นะครับ ผมถือว่าผมถือว่าแตกอะ <laughs> มาสองตัวมาเด้งเวอร์ครับ โอเคครับ ฮานอยปกติวันนี้เราลองพิจารณาดูครับ ฮานอยปกติ น่าจะไม่หลุดเลยตั้งแต่กี่รอบผมจำไม่ได้แล้ว และฮานอยปกติตอนนี้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเด้งบ่อยมากนะครับ อย่าลืมนะครับฮานอยปกติ ขอให้เดินต่อครับ แล้วเรามาฟังการวางเลขกันนะครับฮานอยปกติวันนี้เด่น ห้า ครับ รอง เก้า ครับ ชอบห้ามากเก้าเล็กน้อยครับ จอครับ ศูนย์ห้า สี่ห้า เก้าห้า ครับ จุดเก้าครับ ศูนย์เก้า สี่เก้า แล้วก็ แปดเก้า ครับ ร้อย ยังคงเป็น เก้า ครับผม ครับ ลองพิจารณาดูครับ สำหรับฮานอยปกติอาจจะเบิ้ลนะ เพราะเมื่อวานมันแต้มเท่าบนล่าง ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล ห้าห้าเก้าเก้า นะครับ ติดไปครับ ใครคิดว่าหลายหางตามท่านอื่นเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมผมนะครับ กรุณากดติดตามกด Subscribe นะครับ วางตั้งแต่หุ้นรอบโลกยัน ลอตโต้นะครับ <laughs> เลือกเล่นหุ้นที่รักครับ จิ้มหุ้นที่ชอบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่วางนะครับ ใจหนึ่งเลยคิดไว้เลือกเล่นหุ้นที่เรารัก สอง ดูที่หุ้นไหนเดินดี อ่า แล้วค่อยเล่นนะครับ โดยความปรารถนาดีครับ ได้และกรุณาหยุดครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ แล้วมาเจอกันฮานอย วี ไอ พี ครับ